สวัสดีครับนี่อยู่กับเกม Ragnarok นะครับ Server King Ro เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดไข่ที่เป็นไอเทมสุ่ม costume ของ King Ro เราจะมาลองดูกันว่าเราเปิดสุ่ม 100 ใบเนี่ย เราจะได้อะไร มาบ้าง เริ่มไปเลยนะครับ 4 ใบ อ้าว โอเค 1 2 3 4อ๋อ ต้องคลิก เอาใหม่ 2 3ไม่สวยเท่าไหร่ โอ เค งอกงอกงอก แม่ไก่ โอเค ไปเลย ยาวๆไปก่อนแล้วกันนะครับ 20 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 ไป Yes no เงียบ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  แพนด้า แพนด้าอะไร น้องแมวอยู่ในแก้วกาแฟ ส่วนหู หูผีเสื้อ กระต่ายหลับ3ตัว เพนกวิน โอเค ไปต่ออีก 20 ใบ เกินไปหน่อย รำคาญไหน มาปั๊มอะไรอยู่ข้างๆ โอ้ ได้2อันเลยว่ะ เขาบอกว่าไอเทมแล้วมึงนี่ อ๋อ มีฟันด้วย มีฟันด้วยเลย อ๋อล่าวิงวิง ฮ่อโคตรเท่ จับจับ จิ้งจอก อุ้ย เป็น rare costume นะเนี่ย อ๋อ ถ้าแลมันจะได้ EP 5% นะรู้สึก อันไหนแลบ้างเนี่ย ไม่มีต่อไปต่อดีกว่า ยาวๆ ใครเข้ามาเปิดของใกล้ๆ ทำไมแลมันหายากอ่ะแลหมวกมันคืออันไหนเนี่ย ไม่เห็นขึ้นชื่อบ้างเลย ยังไม่มีละ ฟูอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะมังกรเหรอว้าฮ่า มังกรกินหัว <laughs> เดี๋ยว เอาของไปใส่อ่ะ เหลือ21ฟองครับ หมวก ฉลามไม่น่าจะให้แลเก็บก่อน แม่ไก่ไม่แล ไม่รู้หมวกมีอะไรแลบ้างแต่ว่าส่วน หัว กับหู เอ้ยส่วนปากกับหู เราผมได้แลมา2อันละ อันอื่นยังไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ มันได้ยังไม่แลเลยไม่ใช่เนี่ยอันนี้แหละ แฟนฟินแหล่ไหมแฟนฟินก็ไม่แหล่ ไอ้นี่แหละ ออร่าเฟิร์น โอเค ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้เล่น ไปต่อ อีก21ใบที่เหลือ เฮ้ย เฮ้ย ได้แลเหรอเห็นประกาศ หมวกช้าง หมวกช้างเพื่อนๆหมวกช้างว่ะ ไอ้ซ่า ดึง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 ได้ช้างมาด้วยแหละ ฮ่าฮ่า จับว่ะ ใส่หัวกันไก่กุ๊ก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  ดึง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  แม่ต้องเอาสีฟ้าๆหน่อยเนาะ มีอะไรบ้างวะซอฟ้ามีแค่นี้แหละไม่ได้ไม่จับอ่ะ เมื่อกี้ดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า เท่านี้เราก็จะได้ของแร่ แร่นี้เป็นแร่สีฟ้าครับ 5% EP 5% แล้วก็อันนี้นี่ Legendary Costume ก็คือแบบ น่าจะของดีสุดเนาะ 10% เนี่ย แล้วก็อันนี้ 3% ไม่ได้แหละไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอีก โอเคยังไงผมเปิดเทสให้ละผม ทดลองแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยววันหลัง มาทดลองอะไรใหม่เดี๋ยวจะมาแจ้งกันนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ